ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เชฟแม่นิ่มค่ะ นิ่มจะพามาทำไข่ลวกวันนี้สามฟองกันเลยค่ะทำจากเตาอบไมโครเวฟง่ายๆสบายๆนะคะ นี่ แค่นี้เราก็ได้ทานมื้อเช้าแล้วของนิ่มจะประมาณสูงปานกลางนะคะ ไม่เอาสูงมากแล้วก็จะหมุนไปประมาณระดับที่สองนะคะ เอ่อจะเป็นลักษณะประมาณเลขสองในที่เนี้ย นี่นะคะ ถ้าเป็นยี่ห้อของเครื่อง ตัวนี้จะเป็น Electrolux ค่ะ รุ่นรุ่นพื้นฐานนะคะ แต่ว่านิ่มก็จะดูหน้างานเป็นหลัก ถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นเนื้อขาวๆเราก็โอเคแล้วค่ะ แต่เราอ่ะจะตั้งค่าไว้ที่เลขสองเนาะ เอาแค่สูงปานกลางค่ะ ถ้าเนื้อขาวๆเนี่ยก็โอเคแล้วค่ะ ก็หม่ำๆอ้ำๆได้แล้ว แต่รอบเนี้ยนิ่มใส่สามฟอง แค่นี้ค่ะ มื้อเช้าเราก็ได้อ้ำแล้ว มองเห็นกันไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเขาเริ่มขึ้นขาวๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้เนื้อเขาขาวๆเอาพอประมาณ แล้วเราก็ค่อยเอา แต่บางคนอาจจะจับเวลาก็ได้นะคะ เนี่ยที่นิ่มตั้งแต่เริ่มอัดคลิปมาตอนนี้ก็หนึ่งนาทีเนาะ ก็น่าจะประมาณได้สักสาม สามสิบถึงสี่สิบห้าวินาทีค่ะ เห็นไหมคะ ก็เริ่มขึ้นขาวๆแล้ว เราก็จะเอาเอาที่ที่เราพอใจ อ่ะ พอดีเลยค่ะ ตัดพอดีเลยเลขสอง เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ โอ้โห ท่านผู้ชมค่ะ พอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ อ่า นี่ แค่นี้เองค่ะ ก็มือสั่น แค่นี้นะคะ ก็ได้อ้ำๆแล้ว โอเคค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบให้ดิบกว่านี้ อ๋อ <laughs> ขอโทษค่ะ ชอบไม่สุกกว่านี้ ก็ปรับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ไปแล้วค่ะ มื้อเช้า ง่ายๆเลยค่ะ มื้อเช้าจากเตาอบไมโครเวฟ อู้ โอเคอยู่นะคะท่านผู้ชม นิ่มไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ